ฮัลโหล ฮัลโหลโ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 ล
โอเคได้ครับ เดี๋ยวแบกกลางนี่นะ
ได้เลย
อ๋อเหรอครับ พี่อยู่ไหน เชิญเพคะ
โอเคแล้ว
สื่อไหนบ้าง เยอะมาก
ฮัลโหล
แบบสื่อที่แบบ ไม่รู้จักเลย
ฮัลโหล
ไปแล้ว
โอเคอ่ะเริ่มเนาะ ทักทายทุกคนนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงไหม
ได้ฮะเอาเก่งกันละ
ไล่เลย
ได้ฮะสวัสดีครับ KengHarit ครับผม
รับบทเป็น
รับบทเป็นพ่อครูพรานในเรื่องเขมจิราต้องรอดครับ
โอ้ ว้าว
ว้าว
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับรับบทเป็นเขมจิราครับ
ครับ
สวัสดีค่ะเกียรติสดาพรนะคะรับบทเป็น
ครับเฟิร์สวันครับผมรับบทเป็นเจตนาครับ
อืม <laughs>
ไปต่อสิ
สวัสดีครับเติ้ลมาติมันครับ รับบทเป็นชาญวินครับ
ว้าว
และพวกเรา
บูทบูทบูท
บูทบูท
บูทบูทบูท
บูท
อย่าออมอย่าออม energy energy
ใจ
ครับ
Fitting กันค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้แบบเข้า character ถ่ายรูป
ยังไม่ถ่ายเลยค่ะ
พี่กินพี่กิน
ถ่ายรูป
ก่อนเลยค่ะ
ยังไม่ถ่ายเลยค่ะแต่คิดว่าก็คือยังไม่ถ่ายใช่
ยังไม่ได้
ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ทำเมื่อกี้เหรออ๋อเมื่อกี้นะมาถ่ายแล้วเนาะ
นับมาถ่ายแล้ว
ก็บทลำพึงค่ะ ก็มันก็เหมือนแบบเรามาเข้า character ในเรื่องอะนะคะอะไรเงี้ยมา fitting ดูด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีเหมือนแบบมากกว่านี้มีเอฟเฟกต์มีนู่นนั่นนี่ว่าเวลาเราเป็นผีแบบในเวอร์ชันอื่น ๆ จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นประมาณนี้
เมื่อกี้มีพี่หลอดแซวด้วย
ว่า
ถ่ายรูป
ค่ะจำไม่ได้แล้วรอนแซวว่าอะไรก็ไม่รู้
ทำงานกับเพื่อนเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นครั้งแรกที่ทำงานกับรอนในฐานะที่รอนเป็นผู้กำกับ ปกติคือเราจะเป็นแบบเพื่อนที่ไปงานอีเวนต์ด้วยกันมาจาก AF ด้วยกันทำงานอย่างนี้ด้วยกันแต่ไม่เคยทำในฐานะที่กีเป็นนักแสดงแล้วรอนเป็นผู้กำกับนี่เป็นครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกว่า รอนมีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความเป็นผู้กำกับมากๆเขาสวมวิญญาณความเป็นผู้กำกับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ กินรู้สึกว่ากินรับอยากรับฟังเขาเยอะๆในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขา brief อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะได้อะไรใหม่ ๆ จากเพื่อนคนนี้ที่เขามีความตั้งใจมากๆค่ะ
คู่นี้ก่อนค่ะ
ครับ
พ่อครูกับน้องเขมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
โอ้
ตื่นกี่โมงคะ
ตื่น ตี 4:30ฮะ
อุ้ย
ครับ
เขานัดเช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับรถรับเช้าฮะ
อุ้ยเราขึ้นรถนักเรียนเหรอ
ครับขึ้นรถนักเรียนนะ
ไม่พ่อครูเขานั่งมาจากอุบลเลยครับเช้า
ใช่
ใช่เหรอ
10 กว่าชั่วโมงได้
ตื่นตีสี่
ไม่คือเราก็ต้องเรียกองค์พ่อครูมาจาก
เรียกองค์เรียกองค์เรียกองค์
อุบล เลยเพราะว่าแบบ
ไปรับมาจากอุบลไหมคะ
น้องเข็มอยู่กรุงเทพครับ มาจากหอพักที่มหาลัยครับก็เลยแบบ
เราดูทิ้งเพื่อนอยู่นะ
ครับผม
ครับก็ตื่นเต้นที่ได้มา on set เพราะว่าด้วยความที่เราเตรียมตัวมาค่อนข้างแบบใช้ระยะเวลาแบบค่อนข้างยาวนานนะครับ แล้วก็พอได้มาแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็รู้สึกว่า inner บางอย่างที่เราไม่ค่อยเห็นภาพอ่ะมันมาเห็นภาพในวันที่แบบเรา on set อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ get อะไรบางอย่างที่มันอยู่ในตัวละคร หรือแม้แต่ energy ที่พอตอนเวิร์กช็อปกับตอน on set หรือตอน on lo อ่ะมันจะต่างกันทุกทุก energy เลย มันก็ทำให้เราได้รู้ limit ของตัวเองว่ามันตอนนี้เราขยายได้มากแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยใช่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลยครับ ก็เขมจิรานะครับ รู้สึกว่าความ ความตื่นเต้นของวันนี้ก็คือว่าเราได้กลับมาสวมใส่เสื้อผ้าได้มาเจอเพื่อนได้มาเจอตัวละครที่เราเคยถ่ายทำไปแล้วใน pilot เนาะแล้วการกลับมาครั้งนี้คือมันกลับมา ในร่างที่เราผ่านการเวิร์กช็อปผ่านการแบบ เข้าถึงตัวละครเราเลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่ ทุกตัวละครเข้าไปถ่ายอีกครั้งหนึ่งทุกคนแบบ tune in ไวมากอย่างตัวเราเองที่เป็นเล่นเป็นเขมจิราครับก็รู้สึกว่า เราก็เข้าใจใน story ไวขึ้นอย่างเวลาพี่รอน brief มาว่าตอนนี้อยากให้น้องเขมคิดแบบนี้คิดถึงพ่อครูอยู่หรือกำลังเศร้าคิดถึงแม่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราแบบ flow กับ emotion ได้เยอะขึ้นพอสมควรแล้วก็รู้สึกพร้อมมากๆเห็นภาพที่ออกมาตอน fitting ก็ค่อนข้างสบายใจว่าตัวเองน่าจะไปได้แล้วมันน่าจะต้องรอดจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้ครับ
รอสิ
แล้วเมื่อกี้ถ่ายมีแบบหลาย mood เราอิน mood ไหนสุดคะ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้ถ่ายแบบมีแบบหลายอารมณ์มากเลยกับพ่อครูเนาะเราแบบอินกับอารมณ์ไหนสุดเอ่ย
พ่อครูอิน mood ไหนสุดครับ
ครับ in mood ไหนล่ะฮะ จริงๆมันมีซีนหนึ่งที่พี่รอนบีฟบอกว่าแบบเอ้ย เข็มอะแบบใกล้ชิดพ่อครูหน่อยอะไรแบบนี้แบบเฉียดเฉียดกันอะไรแบบเนี้ยแล้วซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมน้ำปิงอะเป็นคนที่ค่อนข้าง skinship อะไรแบบเนี้ยแล้วพอต้องมาเล่นบทที่แบบเหมือนพระกับสีกาอะไรแบบเนี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบ เออ
ผิดกฎมนเทียนบาน
ผมเพิ่ง ใช่ผมเพิ่งเคยรู้สึกความรู้สึกนี้เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยที่มันแค่แบบได้แค่เฉียดเฉียดกันแต่เนื้อต้องตัวกันไม่ได้อะไรแบบ
<laughs> ผิดศีลเนี้ยเหรอ อ่
ครับ
ใช่
าอยู่ใกล้กันแต่ไม่สามารถที่จะจับมือกันได้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
โอ
แต่มันไกลแสนไกล
แต่พอเอื้อมไป้แล้วอาจจะเจอผีสาว
ฝั่งนี้ร้องเพลงแล้วจ้ะ
อ๋อ
อ่าค่ะ
มา
ไม่แต่ว่าก็จริงๆแล้วถ้าสำหรับน้ำปิงนะน้ำปิงรู้สึกว่า
ครับ
บาง brief ที่บอกว่าแบบ ตอนที่พ่อครูกับน้องเขมแบบหมายถึงว่ามีความรู้สึกกันขึ้นมาแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยครับเป็นอะไรที่แบบรู้สึกแปลกครับรู้สึกแปลกสำหรับน้ำปิงมากๆเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านั้นมันคือแบบเอ้ยเราใกล้กันไม่ค่อยได้แต่พอต้องแบบ
ครับ
อยู่ในจุดที่เขาแบบ จับแขนเราหรือว่า อยู่ข้างหลังเราอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็เลยแบบว่าบอกพี่ๆในไลฟ์แบบว่าพี่ๆอย่าเพิ่งให้คนอื่นได้ดูนะครับเพราะว่าเราก็เขินอยู่เหมือนกันก็อยากให้รอดูในแบบสิ่งที่จะปล่อยออกมาอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งไม่ชินครับการที่พ่อครูจะแบบว่า มาจับมาอะไรเงี้ยก็
เออ
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินค่ะ
รอดูครับ
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็
เออเดี๋ยวก็ชิน
เดี๋ยวก็ชินมือ
แล้วแต่
ใช่เดี๋ยวก็ชินมือพี่บอกเดี๋ยวก็ชินมือ
น่าจะชินมือพี่ลำพึงก่อนเมื่อกี้แบบเกาะไหล่ทั้งสองคนเลย
คือไอความรู้สึกที่ว่าเอ้ยมาโอบจากข้างหลังอะไรเงี้ยเราตอนนี้ยังไม่ค่อยชินกับพ่อครูแต่ว่าถ้ากับพี่ลำพึงเนี่ยค่อนข้างชิน ว่าแบบเป็นการเข้ามาข้างหลังแล้วแบบว่า
ชินมือ
เออ
จับตรงปากเราหรือแบบ
เออ
หรือจิกหัว
จริงเหรอจริง
จิกหัวอะไรเงี้ยก็ แต่ไม่เป็นไรครับเป็นแบบความรู้สึกคนละแบบที่
อ๋อค่ะ
ดีใจเหมือนกันครับเป็นเกียรติที่โดนพี่ลำพึงแบบจิกหัวครับ
มีมากกว่านี้ค่ะในซีรีส์จะมีมากกว่านี้
ประมาณนี้ครับ ครับ
มาทีมนี้บ้างทีมก่อนว่า
อ่ะก่อน
ครับผม
ตอนอยู่เฟิร์สวันยังไงครับ
ครับ
ยังไงสิ
คำถามว่าอะไรนะครับ
รู้สึกยังไง
ถ่ายรูปเนาะ
วันนี้
เข้าชุดด้วยเป็นไงคะ
วันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบว่าที่เวิร์กช็อปมาก็เอามาใช้งานในวันนี้ด้วยได้ด้วยครับ ก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครมากกว่าที่ครั้งที่แล้วที่มาถ่ายโปสเตอร์รู้สึกว่าแบบเรา
เฮ้ยขอบคุณมากครับ จริงๆก็ อย่างที่ทุกคน พูดมาเลยว่า แต่ละคนก็แบบ ดูเป็น character ตัวนั้นแล้วจริง ๆ ครับ คือเราอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราเวิร์กช็อปกันหนักมาก ๆ แล้วช่วงนี้ก็คือแทบทุกวันเลยครับ ก็พรุ่งนี้ก็ยังเวิร์กช็อปกันอยู่ ใช่ครับ มันเลยทำให้เราแบบ เราเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วพอมาได้ใส่ชุดได้ใส่แบบ costume ที่มันเป็นตัวละครมากขึ้นมันทำให้เราแบบอย่างที่เก่งบอกว่ามันทำให้เรารู้สึก
ใช่
ตรงนั้นจริง ๆ ว่าแบบเหมือน ใส่แว่นแล้วรู้สึกเป็นชาญวิทย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่อยู่ใกล้เจตนาแล้วรู้สึกเป็นชาญวิทย์
เออ
อะไรอย่างงี้ใช่
อันนี้ชาญวิทย์เหรอฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ใช่ ประมาณนั้น
หลายๆคนบอกว่าภาพออกไปนี่คือแบบเหมือนทุกคนเหมือนเดินออกมาจากนิยายเลย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะแต่ละคน
พี่กินก่อนเลยไหมครับ
คือกำลังยืนฟังว่า
พี่กินมาครับพี่กินมา
รู้แล้วนะคะใครที่ไว้ใจไม่ได้เลยค่ะคนนี้ค่ะ
สี่คนเลยค่ะกำลังงงอยู่เนี่ยค่ะ อ่ะน้องเขมจิราเลยค่ะ ออกมาจาก
อุ้ยพี่ลำพึงเขาก็ร้ายเหมือนกันนะครับ โยนกลับมาให้หนูแต่ว่า รู้สึกยังไงก็รู้สึกดีใจครับที่ feedback ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าตั้งแต่ที่เราได้รับรู้ว่าเราจะต้องเข้าไปอยู่ในโปรเจกต์นี้หนึ่งในความกดดันเลยคือ แฟนนิยายของ เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วความคาดหวังค่อนข้างสูงต่อทุกตัวละครเลยทั้งหมดเลยทุก cast นะครับ ซึ่ง การได้มาถึงผ่านอะไรก็ตามจนมาถึงวัน fitting วันนี้แล้วแฟนคลับยังบอกว่า เอ้ยดีใจที่เป็น casting ทีมนี้ดีใจที่ทีมงานแบบเลือกคนกลุ่มนี้แล้วเขาก็รู้สึกอินไปกับเรื่องราวแบบกลับไปอ่านนิยายก็เห็นเป็นหน้าพวกเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจมากพิเศษมากก็ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งมาติดตามหรือแฟนนิยายอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ให้การ support ตลอดมาแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจที่พวกเราแบบใส่ลงไปในเขมจิราต้องรอดในเวอร์ชั่นของ MandeeWork นะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับ
พี่กินครับ งาน ค่ะ
เอาจริงๆอินแบบว่า มาจากน้องๆแบบจริงๆก็คือตอนช่วงบวงสรวงแล้วก็ตอนช่วง pilot อะค่ะแล้วก็มาช่วงนี้อาจจะแบบไม่ได้เวิร์กช็อปกับน้องตลอดอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็รับรู้มาว่าน้องๆเวิร์กช็อปตลอดทำงานทำการบ้านหนักอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่แบบว่าเด็กรุ่นใหม่มีความตั้งใจสูงมีความทุ่มเทแล้วก็แบบเหมือน อยากจะทำออกมาให้ดี ดูแก่มากเลยอะฉันดูแบบอาวุโสมากเลยไม่แต่จริงๆค่ะเพราะว่าเหมือน ในวงการนี้มันเกิดขึ้นง่ายเกิดขึ้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่ว่าเราจะ ประพฤติตัวยังไงแล้วจะแสดงความสามารถของเราออกมายังไงให้เราสามารถอยู่ได้ยาวอะไรเงี้ยจริงๆก็รู้สึกว่าเออแบบทีมนี้ทั้งตัวพี่ออฟเองดูมันดีเองน้องๆเองอ่ะเขามี ความตั้งใจสูงมากจริงๆก็เลยคิดว่ามันน่าจะออกมาดีมากๆจากที่เห็นแต่วันที่แบบถ่าย pilot อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะอย่างตัวเก่งเนอะทุกคนบอกว่าแบบยิ่งเข้าชุดนี้ปุ๊บแบบดูแบบขลังมากเออเป็นยังไงบ้างคะพร้อมแบบ
ครับผม
พูดภาษาอีสานเลยไหมจะได้ดูขลังจริงไม่ดีกว่า
ไล่คาถาหรือยัง
ผมบอกภาษาอีสานหน่อย
เนาะโอเค เอ้ยว่า
เฮ้ย
ว่าวอยู่ว่าว
เดี๋ยวจักหน่อยอ่ะ
บอกได้
อยู่
อ้าวเดี๋ยวจักหน่อยนึง
จักหน่อยนึง
เออ
ครับผม <laughs> ก็ อย่างที่ผมบอกเลยครับว่า costume หรือแม้แต่ location ผู้กำกับที่เขาเห็นภาพในการวาง scope งาน พอเขามาบีบเรา มันทำให้เราเห็นภาพในการที่เราจะเล่นชัดขึ้น แล้วก็ เห็นถึง attitude บางอย่างของตัวละครฮะ อย่างวันนั้นวันที่บวงสรวงอ่ะทุกคนบอกว่าเฮ้ยทุกคนเหมือนหลุดออกมาจากนิยายเลยอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งที่เรานับถืออยู่มี direction ความเชื่อที่มันตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนวันนี้ก็เหมือนกันก็ เราอยากทำออกมาให้ดีที่สุดใช่ครับก็เป็นตัวละคร ทำการบ้านเป็นตัวละครออกมา น่าจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่าในเรื่องของแบบการทำงานอะไรใช่
อ่ะแล้วนี่คือเรา fitting แล้วเราจะเปิดกล้องกันเมื่อไหร่อะคะ
จริงๆก็
พูดได้ไหมครับ ก็จริงๆจะมีการเปิดกล้องเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งก็ เร็วขนาดกระทั่งที่ว่าอาทิตย์หน้าครับ
วันที่ไหมวันที่มีไหม
วันที่อะไร
วันที่เท่าไหร่พูดได้ไหม
จะพูดเลยไหมครับ
ได้ไหมอ่ะ
พูดได้ไหมครับ วันที่
ครับ
พูดแล้วห้ามคืนคำนะ
ปะ
พูดได้พูดได้พี่เขาพยักหน้า
เออพี่เอาไปยังหน้าแล้ว
พี่เขาพยักหน้าวันที่เท่าไหร่ Q1วันที่เท่าไหร่
พี่เอาพญานาคแล้ว
วันที่เท่าไหร่ครับคุณเจต
วันที่เท่าไหร่พี่เติ้ล
แต่ว่าพี่ออฟยื่นกัดฟันอยู่นะ
ได้ใช่ไหมครับพี่ออฟ
พี่ออฟบอกพูดได้พูดได้นะพูดได้
วันที่
Q1วันที่
10พูดออกมา
12 ครับ
เออ
ซึ่งเป็นวันที่ มีฤกษ์ดีครับ
ครับผม
เพราะว่าฤกษ์ดีเนี่ย
ก็คือ พระจันทร์เต็มดวงค่ะวันนั้น
ใช่ครับแล้วก็
ใช่ครับ
วันลอยกระทงเหรอ
ไม่ใช่หนูไม่รู้มั่ว
มันเป็นวันที่เป็นวันมงคลแหละเพราะว่ามันเป็นวันที่เราตัดสินใจจะเริ่มเนาะเพราะฉะนั้นมันก็คือฤกษ์
ครับ
ก็คือเป็นวันดี
ดีของเรานั่นแหละครับก็
ใช่ใช่
ครับผม
หวังว่าทุกๆคนจะติดตามคิวหนึ่งแล้วก็พวกเราเองก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่า
ครับ
พยายามเนาะพยายามจะเก็บ ซีนแล้วก็ location ที่เป็นในกรุงเทพใกล้ๆกรุงเทพให้หมด
ใช่ใช่
ให้หมดภายในวันเดียวค่ะ
ก่อนนะครับก่อนที่
อ๋อ
โอ้โห
ยอมยอม
พี่ละมึง ครับก็อยากให้ทุกๆซีนในกรุงเทพแบบสำเร็จขึ้นจบลงไวๆหมายถึงว่าพยายาม
สำเร็จขึ้นจบลงไปใช่ใช่
อยากเก็บให้ครบก่อนที่เราจะเข้าป่ากันในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เริ่ม เริ่มที่เยาวราช
<laughs> เริ่ม
แล้วที่เยาวราช
อันนี้
เยาวราช
เที่ยงคืนเหรอหรืออะไร
แกเป็นนักท่องเที่ยวเหรอจ๊ะ
หิวหิวฮะหิวเกาลัด
แล้วไปต่อที่บรรทัดทอง
นะบรรทัดทองก็
อ่า
อ้าวไม่แน่น้องเข็มไปเดินเยาวราชหรือเปล่า
ดีนะ
เออ
เออ
แล้วพ่อครูมาตามหาหรือเปล่า
อันเนี้ยเราไม่ถ่ายแล้วแหละเราน่าจะไปกินกันเราน่าจะไปหาอะไรกินกัน
ครับแต่ว่าตาม plan ที่เราคุยกันก็คือในภายในปีนี้จะเก็บในกรุงเทพให้ได้มากที่สุดครับแล้ว
ครับ
ครับ
ปีหน้าเราว่ากันอีกทีว่าเราจะเปลี่ยน location ไปที่ไหนแต่ว่า
แล้วออกอากาศเมื่อไหร่คะ
ออกอากาศเมื่อไหร่นะครับ
เออ
วันนี้มีทางช่องวันมาถ่ายไหมครับ อ๋อไม่มีโอเคทางเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับอาจจะต้อง
ออกอากาศเมื่อไหร่ อ๋อค่ะ เอาเป็นว่าเร็วๆนี้ แต่ได้ดูแน่นอนค่ะที่น้องพูดทั้งหมดก็คือได้ดูแน่นอนปีหน้า
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
ปีหน้าปลายปีเราเล่นค่ะไม่ใช่ค่ะปีหน้าปีหน้า
อ่ะแต่ว่าพอหลังจากคิวหนึ่งเก็บในกรุงเทพแล้วเดี๋ยวต้องมีแบบไปต่างจังหวัดแน่นอน
ครับ
มีครับ
ต้องแบบมีเตรียม
ครับ
มี
ความพร้อมอะไรยังไงกันไหมคะ
ยากันยุงค่ะ
ยากันยุง
ก็แล้วก็
ประสบการณ์ประสบการณ์
เต็นท์อะไรแบบเนี้ย
เต็นท์ที่เอา
ล่มค่ะ
เก้าอี้สนาม
เปที่เอาเปไป
ยากันยุงล่มค่ะ
เป
น้ำปิงก็เตรียมเตาอังโลกับกระทะหมูกระทะไปแล้วครับตอนนี้เพราะ
โอ้โ
อ่า
ว่า
ห
เราเตรียมอะไร
อ๋อผมก็ไปขโมยของเพื่อนๆแน่นอนครับใช่
ไม่เอา
ต้องเตรียมอย่างเดียวคนเตรียม spoil
เตรียมอะไรนะครับ
เตรียม spoil
เตรียม spoil
เตรียม spoil
โอ้ยมันจะดีเหรอครับมันไม่ดีมันเดี๋ยวผมจะโดน
อ่ะงั้น
ทำได้ทำได้
ว่า
คิวสองวันที่
ทำได้ทำได้
ฮะคิวสองวันที่ต่อกันเลยครับ
โอ้ยยอม ยอมยอม
อ่ะ
พี่ไม่เกี่ยว
เมื่อกี้มันชุลมุน
อ๋อ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่มีใครได้ยิน
ไม่ได้ยิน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 
ค่ะ
ครับได้ต่อดีกว่าครับ
ค่ะ
ใช่
อันนั้นฝากให้แฟนๆติดตามเนี่ยใกล้จะเปิดคิวถึงแล้ว
ครับ
โยนกันเก่ง
ครับผมก็
เดี๋ยวช่วยกันช่วยกัน
ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับก็เราจะเปิดกล้องกันอาทิตย์หน้าแล้วนะครับก็ฝากให้กำลังใจนะครับแล้วก็ฝากให้กำลังใจผ่านแฮชแท็กในวันเปิดกล้องด้วยนะครับรวมถึงแฮชแท็กวันนี้ด้วยเนาะก็ Fitting เขมจิราต้องรอดนะครับก็ รับรองว่าพวกเราจะทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะ ทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับ
ใช่ก็วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับ
เยี่ยมมาก
เพราะว่าตั้งแต่เช้าเนาะแบบเห็น
ใช่
ครับ
พี่ๆเริ่มเทรนกันตั้งแต่ 8
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยฮะ
โมง ใช่ไหมครับ8โมงกว่าๆ
ใช่
มารอ
บางคน
แล้วก็
กันอยู่ข้างหน้า
มาตั้งแต่ 7 โมง
ใช่ใช่ก็ติดเทรนด์อันดับหนึ่งเนาะทั้งแบบแฮชแท็กทั้ง
ครับผม
keyword ก็ขอบคุณมากๆที่ support พวกเราในทุกๆครั้งที่มีอีเวนต์เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ส่องตามส่องตามอ่านตลอดเนาะเห็นว่าแบบทุกคนช่วยกัน
ครับผม
support แบบนี้ก็อุ่นใจคิดว่าต่อๆไปก็คงจะแบบ อยู่กันอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี inter fan ด้วยเนาะสำหรับเขมจิราต้องรอดก็รู้สึกว่ามีแฟนๆจากหลายประเทศมากๆก็ขอบคุณนะครับ
ใช่ครับ
So thank you so much international fans about like support us in every single way, so we really appreciate. And today it's a fitting day and you guys send all your love and support to like hashtag เขมจิรา fitting นะครับ So please support us along the way from now and like forever till we will release like the series. So thank you so much ครับ
เย้
เย้ แปลว่าอะไรเพิร์ด
ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่เติ้ลแปลดีกว่า
อ่า
ครับ
อ่าน
ทีนี้ก็อย่างที่น้ำปิงพูดเป็นภาษา
แปลเป็นไทย
อ่า
ไทยก่อนหน้านี้ไปแล้วก็
ใช่ใช่
ไม่เดี๋ยวเราขึ้นซับไว้ให้ข้างล่าง
อ่
เดี๋ยวเรามีซั
นะครับ
าโอเค
บ
ไม่พี่เติ้ลเอาหน่อยหรือเปล่าเป็นแบบว่าละตินหรือเปล่า
ครับผมก็
เป็นภาษาอื่นไหมล่ะ
ภาษาละติน
ภาษาเอาเป็นภาษาไทยดีกว่า
อ๋อ
ครับผมก็
อ่า
อย่างที่น้ำปิงบอกนะครับก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับพวกเราตั้งสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานอย่างหนักแน่นอนครับแล้วก็
อะไรนะ
อย่างที่น้ำปิงบอกว่าปีนี้ก็จะถ่ายคิวของกรุงเทพทั้งหมดคิวที่ถ่ายอาจจะไม่ได้เยอะมาก
สกิดเลยฉัน
ครับ
ครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยเกินไปแน่นอนครับส่วนปีหน้า
ครับ ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อย
ไม่เยอะมากก็ไม่น้อยเกินไป
อ่าโอเค
แต่
กลางกลางกลาง
กลาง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 
เราทำ
กลาง
กลาง
เต็มที่ทำเต็มที่
เต็มที่ครับแล้วปีหน้าเราก็จะไล่ถ่ายอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนครับผมก็ขอ
อ่า
อ๋อ
ฝากทุกคนติดตามเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็อยากฝากอีกเรื่องหนึ่งครับคือที่เห็นวันนี้ยังไม่หมดนะครับคือ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆเราแอบคุยแล้วว่าพูดได้ไหมก็คือพูดได้จริงๆวันนี้เรามีแบบว่าอย่างที่บอกว่า
ครับ
casting นักแสดงทุกคนที่เป็นนักแสดงสมทบเนี่ยเราคัดเลือกกันมาอย่างดีแล้วก็
ครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่กรีนนะครับมาแบบในวัน fitting วันแรกแต่ว่าเราจะมี fitting ภายในยังมีแบบอะไรที่รอ fitting วันหลังอีกนะครับยังมี
อ่
อาจารย์ยัง
อีกหลาก
Fitting วัน
บอกไม่ได้
หลายตัวละครที่เรา
หลัง
เอาไปจิ้วไปจิ้วไปจิ้ว
ยังไม่ได้เปิดเผย ก็รอติดตาม
อ่า
ก็อย่างที่เรารู้ก็มีพี่เจนิสใช่ไหมครับ
อ่
ครับ
แล้ว
า
ผม
ก็มีตัวละครที่ เรายังไม่พูดยังพูดไม่ได้อีกหลากหลายตัวไอ้ด่างอะไรเงี้ยฮะเราก็
ด่างด่างด่าง ไอ้ด่างไอ้ด่างไอ้ด่าง
เดี๋ยวรอน้องด่างมา fitting ก็รอติดตามนะครับ
อ่า
<laughs> ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
พี่กิน
พี่กินเนี่ยพี่กิน
มีอะไรฝากไหม
ครบหมดแล้ว
โอเค
เอาเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บขอบคุณนะ
ขอบคุณ
พี่ๆ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะขออนุญาตภาพนิ่งกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอตรงกลางนะคะต้องวันนะ ขอบคุณค่ะต่อไปขอกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยจ้ามา
มองไม่เห็น
ขอโทษครับ
ไม่ชาวเน็ตพูดถึงแน่เลยฮัตชิวเชียว
น่าจะมีคนคิดถึง
ใคร
กล้องนู้นนะคะกล้องนู้น
กล้อง
เอาไปไลฟ์ให้หน่อยค่ะขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะขอกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
เก่งใช่ไหม แป๊บนึงนะเก่ง นี่นะ อ่ะจากนี้เราปาดไปทางนู้นเลยลูกปาดปาด ปาดแบบซ้ายซ้ายแล้วเดี๋ยวปาดไปเลย
ส้มกับ
อ่ะตรงกลาง
ไม่มีอะไรเนาะ
เสร็จแล้วเดี๋ยว อ่ะเราไปทางขวาเลยค่ะ
พี่ส้มขออนุญาตเอานี่ลงได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวยกก็ได้นะ ยกถอยมาฝั่งนี้แหละจะได้เอาน้อง
ถ่ายได้
พี่ต้นไปฝั่งนี้ไหมจะได้เดินออกฝั่งนี้ไปเลย เอาโต๊ะมาฝั่งนี้ไหมเขาจะแค่ถ่ายจุดเดียว
แค่ถ่าย
แค่ถ่ายภาพนิ่งแบบ
เฮ้ย
โต๊ะอะ
ขาดแล้วเหรอครับ
ใช่จะได้เป็นแบบว่า ใส่วันเดียวแล้วทิ้ง
กระดาษเหรอ
เออใช่
ดีดีกว่าตกกระป๋อง
อ่ะเผื่อถ่ายระวังระวังระวัง